อันดับแรกนะครับ ผมจะเอาน้ำโค้กใส่ที่ช่องฟิตนะครับ ทุกคน นี่นะเอาน้ำโค้กใส่ไปที่ช่องฟิตนะครับ น้ำโค้กนี้เขาบอกว่าไม่ต้องเปิดฝานะครับ น้ำโค้กนี้ยังไม่เปิดฝานะครับ ทุกคน ก็ใส่ไว้เลยครับ ใส่ไว้ที่ช่องฟิต ระยะเวลาทิ้งไว้ประมาณ สาม ชั่วโมงนะครับ เดี๋ยวอีก สาม ชั่วโมงมาดูกันว่าหน้าตาสเลอปี้ของผมจะเป็นอย่างไร ตอนนี้เราก็มาเปิดช่องฟิตดูครับ นี่ครับทุกคน นี่ฮะ เดี๋ยวมาดูกันครับว่าโค้กจะเป็นสเลอปี้ให้ไหม โอเค เดี๋ยวไปดูกันเลย นี่นะครับ นี่นะครับ หน้าตาโค้กที่ผมเอาออกมาเมื่อกี้นะครับทุกคน นะฮะ เดี๋ยวให้ดูกันครับ เดี๋ยวมาดูกันครับว่าจะเป็นสเลอปี้ให้ไหมนะครับ จะเป็นสเลอปี้ให้ไหม เดี๋ยวผมจะทำการเทใส่แก้วเลยนะครับ ทุกคน ก่อนอื่นนะครับ นี่นะฮะ เปิดฝาเล็กน้อยนะครับ ให้มีเสียง นี่นะฮะ แบบนี้นะครับ แล้วก็ นี่นะฮะ นี่นะครับทุกคน แล้วก็เขย่าครับ เขย่าฮะ นี่นะครับ เดี๋ยวเรามาเทดูครับทุกคน เป็นไหม โอ้โห นี่ฮะ รอบนี้ไม่เป็นครับทุกคน นะ เดี๋ยวกินครับ ถึงไม่เป็นก็ดับกระหายได้ครับทุกคน เดี๋ยวทดลองใหม่ครับ รอบนี้ไม่เป็นนะฮะ เดี๋ยวเราจะทดลองใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับ